หลังจากที่เราวางโครงเสร็จนะฮะก็ได้เวลา
ช่างซ่อม ภูมิใจเสนอ
ยิงแผ่นทับไปอีกทีนะฮะ
เบิ้ลหลังคาข้ามโลก
ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะ นี่นะฮะ ก็ เป็นสองชั้นนะฮะ เย็นสบาย สบายรูตูดจบข่าว หลังจากที่เราวางโครงเสร็จนะก็จะได้เป็นลักษณะนี้ นี่นะ ก็กำลัง ถอยแผ่นขึ้นนะฮะ ใช้วิธีการสาวเชือกนะฮะ ไปดูกันสาวยังไง นะฮะ กำลังสาวขึ้นมาฮะทีมงานว่าแผ่นเดียวไม่พอนะต้องจัดสอง นะฮะ วิธีการ เอาแผ่นขึ้นนะฮะทำเป็นเชือกใส่ตะขอนะฮะแล้วก็ เจาะรู ไว้ห้อยตะขอนะฮะ สองข้างสองฝั่ง จบข่าว ก็ได้ยิงแผ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บขอบข้างนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นก็จะใส่ขอบข้างนะเป็นสีเทา โซ่ด้านข้างนะฮะหลังคาไม่มีใครมองเห็นจบข่าว ใส่ครอบเรียบร้อย มุม ด้านบนแผ่น ตัวหลังจบข่าว สำหรับการ เบิ้ลหลังคา 2 in 1 ทีมงานซ่อมหลังคารั่วอุบล วิวด้านล่าง ดูจากวิวด้านล่างนะฮะ ส่วนตัวเทิบข้างล่างไม่ได้ เบิ้ลนะเบิ้ลเฉพาะหลังข้างบนนะ ตัวที่ครอบใหญ่ๆนะ แตกต่างกันอยู่นะ จบข่าวครับ สำหรับวิวด้านล่าง